วันนี้เราอยากให้คุณส่งมาบอกเราว่าคุณอยากให้คุณเคนธีรเดชเล่นคู่กับนางเอกคนไหนมากที่สุด
อืม แหม่มวิชิดา
นางเอก
เอ้าแกก็เคยเป็นนางเอกไม่ใช่เหรอ
มัน เก่า
<laughs>
เอาปัจจุบัน
เออ อ่ะนะคะดังนั้นก็ลอง SMS กันมานะคะว่าอยากจะให้ใครเป็นนางเอกคู่กับเคนธีรเดชนั่นเองนะ
บุ๋มปนัดดา
โอ้ยยากมากเลยเป็นแม่เคนง่ายกว่านะคะ ดังนั้นมีใครกันบ้างที่เข้ารอบในวันนี้ไปดูกันค่ะ
ค่ะ
โอ้โอมีหลายคนนะมีหลายคน
ใช่แล้วค่ะ
ถ้าเช่นนั้นนะคะอย่ารอช้าค่ะเรามาดูนางเอกของเคนธีรเดชนะคะว่าจะมีใครกันบ้างค่ะอันดับ5ค่ะ แค่ไหนอ่านไปเลย
เอาละค่ะคนแรกเลยนะคะอันดับ5คือคุณแอฟทักษอรเขาเคยเล่นละครด้วยกันนะคะเพียงเรื่องเดียวเท่านั้นนะคะแต่ว่ามาเป็นนางเอกที่เขาเรียกว่าเคมีก็ตรงกับคุณเคนเหมือนกันในปี
อืม อืม
2551 เรื่องใจร้าว
โอ้โหเรื่องนี้เนี่ยนะคะก็ออกแนวตบจูบนะ
ฮะ ฮะ
ตบจูบน้ำตาไหลแอฟทักษอรดูแบบว่าอ่อนแอ
อืม
อะไรอย่างนี้นะคะ
ใช่
ก็ทำให้ทุกคนดูแบบว่าเป็นแนวโรแมนติกดราม่าบอกน้ำตาแตกทั้งเรื่องแอฟทักษอรร้องไห้นะคะประมาณ3ถังได้
คือเรื่องนี้ทำให้คนเนี่ยอยากเป็นผู้จัดการส่วนตัวดารากันเยอะมาก
อืม
เพราะนางเอกเนี่ยเขาต้องมาเล่นเป็นผู้จัดการส่วนตัว
อ๋อ
เฮ้ยชีวิตจริงอ่ะมันมีไหม ผู้จัดการส่วนตัว
คือฉันเห็นในละครเยอะมากเลยนะที่แบบว่าในการ์ตูนก็มีนะแบบว่าประมาณผู้จัดการส่วนตัวได้กับดาราเองอ่ะ
เฮ้ยมีเหมือนกัน
มีไหม
แต่เลิกไปแล้ว
มีไปแล้วเลิกไปแล้ว อ๋อเหรอหรือบางคนน่ะจริงๆแล้วมีนักร้องอย่างนักร้องลูกทุ่งหลายคนนะคะที่ใช้เมียตัวเองเป็นผู้จัดการส่วนตัว
อันนั้นไม่
อันนั้นคือคบ
อันนั้นก็ส่วนหนึ่งเขาคือคบกันมา
อันนั้น คือคบไปเลยจริงจังไปเลยอะไรอ้ย่างนี้
อยู่แล วแต่อันนี้คือมาพบรักกันเนื่องจากฐานะแบบว่าฉันเป็นผู้จัดการส่วนตัวของเธอนะอะไรอย่างเงี้ย
แต่อย่างถ้าเกิดซุปตาที่เมืองนอกบอดี้การ์ดค่ะ ได้บอดี้การ์ดเป็นแฟนได้แดนเซอร์ของตัวเองเป็นแฟน
แดนเซอร์เมืองไทยบ่อย
เออ
เฮ้ยแย่งกันกระจายเลยเมื่อก่อนนี้นะ
เออเออเออ
นักร้องแย่งแดนเซอร์กันอย่างมีแดนเซอร์หนึ่งคน นักร้องคนนั้นก็เป็นคนนี้ก็แย่งกันจีบแดนเซอร์นะ
แต่ล่าสุดเนี่ยฉันได้ข่าวอันนึงนะเพิ่งเห็นข่าวอันนึงนะอันนี้ชูออกหน้าออกตาเรียบร้อยแล้วนะ
ฮะ
เป็นแบบประมาณผู้ใหญ่เป็นผู้บริหาร
เราจะพูดไหมเราจะพูดชื่อไหม
อย่าเลยเป็นผู้บริหารใหญ่เลยแล้วก็ส่วนผู้ชายเนี่ยเป็นพระเอก
อ๋อรู้ พระเอกเก่าพระเอกเมื่อก่อนใช่อุ้ยออกหน้าตา
พระเอกเก่า ตอนนี้ ออกหน้าออกตาแล้ว ออกหน้าออกตาแล้ว
ซื้อรถ พอช
รถเพาะใช่เลยถ้ารถเพาะเรารู้
ซื้ อรถพอชให้ล่าสุดนี่ไปซื้อรถที่เดียวกัน
เออ มินิ
ช่างมันเถอะมินิเสร็จแล้วต่อจากมินิอีกจ้า
มีหลังจากมินิอีก
อีกจ้า
นี่ล่าสุดเนี่ยฮะเปิดงานมีบวงสรวงนะคะโอ้โหโอ้ย
อย่าพูดอะไรแค่นี้พอดีกว่า
ยืนคู่อ่ะรู้ละรู้
เดี๋ยวเขาไอ้นี่เราเอาอ่ะคุณผู้ชมนะมันก็เป็นเรื่องแบบนี้ในละครของคุณแอฟกับคุณเคน
นะ คือ เกี่ยวอะไรกับแอฟกับเคนแอฟบอกพูดถึงกูบ้างไหม
นอกเรื่อง อ่ะ นางเอกของเคนธีรเดชอันดับที่4ค่ะ เชอรี่เข็มอับสรน้องเชอรี่เนี่ย เป็นเพื่อนเก่ากันตั้งแต่สมัยอยู่ยูมาเขาเป็นเด็กยูมาเหมือนกันนะคะเล่นละครกับคุณเคนในละครเรื่องกระทิงนะคะตอนนี้เรื่องกระทิงเนี่ยคุณเคนเนี่ย
อืม ค่ะ นี่ตั้งแต่ยุคแผลเก่าแล้วนะ
ตั้งแต่ยุคแต่แผลเก่าเขาเล่นด้วยกันล่าสุดเนี่ยเรื่องกระทิงเนี่ยคุณเคนเนี่ยเขาชื่อเฮียไทม์
อืม อืม
นะคะแล้ว น้องเชอรี่เนี่ยเล่นกับคุณเคนมีอยู่วันหนึ่งมีโอกาสได้ดู น้ำตาแตกแบบคุณเคนร้องห่มร้องไห้เล่นแบบว่าจากผู้ชายที่แบบว่าถูกผู้หญิงคนหนึ่งหลอก
อืม อืม
ผู้หญิงเนี่ยต้องฆ่าคือแต่งงานกันกับคุณเคนแล้วก็เป็นแฟนกันรักกัน
อือฮึ อืม ค่ะ
แล้วผู้หญิงก็ รักเฮียนะแล้วเอาปืนยิง
อุ้ย
แต่คุณเคนไม่ตาย
อ้าวเลยกลับมาแก้แค้นใหม่
เลยกลับมาแก้แค้นแล้วอยากจะถามผู้หญิงคนนี้ว่า
ทำผมทำไม
เคยรักฉันบ้างไหม
เออ
ทำฉันทำไม
เออ
วันนั้นเราคุณเคนร้องไห้ร้องห่มนะคะคือแบบดิฉันดูแล้วดิฉันก็แบบพี่เคนล่ะ สงสารพี่เคนอ่ะ
เดี๋ยวนะแกไม่ได้อินกับละครเลยใช่ไหมเนี่ย
สงสารนะ
เออแต่แกสงสารเคนธีรเดชอย่างเดียว
สงสารเฮียทามอ่ะ
ปาโถ
จริงๆเล่นดีมาก
อ่ะ นะคะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่ทั้งคู่จะได้เล่นคู่กันอีกนะคะเรื่องแรงรักนั่นเองนะคะ
โอ้ยเหรอ
มีเรื่องต่อไปแน่นอนเขาวางตัวไว้แล้ว
แรงรักเหรอ
แรงรักนะคะยังไงก็น่าจะมาแนวแรงเงาป่ะไม่เกี่ยวนะ
ไม่แน่ใจแต่ก่อนหน้านี้เนี่ยเรื่องที่เขาเล่นด้วยกันทั้งหมด4เรื่องมีเรื่องเสือ11ตัวในปี44นะคะแผลเก่าที่เราเห็นเมื่อสักครู่คือปี45รักคุณเท่าฟ้าปี55 และล่าสุดเลือดมังกรเวอร์ชั่นกระทิงนะคะในปี58ที่ผ่านมาและเรื่องต่อไปอย่างที่พี่บุ๋มบอกแรงรักคอยติดตามคู่นี้
เออ ค่ะ ก็มี ค่ะ อืม นะคะ
กลับมาแล้วกับดาราวาไรตี้พอวันนี้เราพูดถึงนางเอกของคุณเคนธีรเดชนะคะผ่านไปแล้ว2คน
ค่ะ เอาละค่ะถ้าฉะนั้นตอนนี้เรามาดูกันต่อเลยนะคะนางเอกของเคนธีรเดชอันดับที่3ค่ะ
ชมพู่อารยานะคะตอนนั้นเนี่ยตอนที่จำได้ว่าน้องชมพู่ย้ายจากช่อง7นะคะหมดสัญญาค่ะ
อืม ค่ะ ใช่
แล้วก็มาอยู่ที่ช่อง3เนี่ยมาปะกันแถมกับพี่เคนก่อนเลย
ก็เรื่องแรกเลยนะคะวิวาห์ว้าวุ่นนะคะปี
ค่ะ ใช่
2553 นะคะต่อกันด้วยรหัสทรชนนะคะปี 2554 มารักคุณเท่าฟ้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 าเอาเล่นหลายคนเหรอรักคุณเท่าฟ้านะคะก็มี 2555 ยังมีละครนะคะที่ทางต้องเรียกว่ายังไงล่ะทางภรรยาเป็นผู้จัดนะคะก็คืออันโกะกลรักสตรอเบอรี่นะคะ 2556 ซึ่งอันนี้เนี่ยนะคะหลายคนบอกว่า เอาเหมือนเอาชมพู่อารยา มาตั้งไว้แล้วก็เขียนเรื่องเพื่อเธอ
อื
ใช่ไหมเพราะโครงเรื่องเนี่ยเป็นแบบชมพู่มากอะแต่งตัว
ม แต่งตัว
จัดๆแต่งตัวเป็นแบบ fashionista สุดฤทธิ์อะไรอย่างนี้แล้วก็มี
ใช่ถูกต้อง
love scene น่ารักน่ารักซึ่งหลายคนก็ถามว่า อุ้ยภรรยาซึ่งเป็นผู้จัดเนี่ยทนดูฉากต่างๆได้ยังไง
อ๋อเหรอเขาอาจจะแบบเข้าใจจนถึงจุดที่เขาเข้าใจเพราะว่าตัวพี่หน่อยเองเนี่ยก็เป็นดาราเป็นนักแสดงนะคะ
ใช่ นะคะคือคนอ่ะหวงแทนไง ประชาชนคงหวงแทนนั่นแหละแต่ผมเชื่อว่าพี่หน่อยเขาคงรู้อะว่านี่คือจุดขายของละคร
เชื่อ
แล้วอะไรคือจุดฟินไม่ฟินกับเมียก็หนังเฝ้าอย่างนี้แกจะทำอะไรได้มากกว่านี้ก็คงไม่มี
นี่เขาเคารพพี่เคนธีรเดชถึงขนาดที่น้องชมพู่เนี่ยเรียกคุณเคนว่าหัวหน้า
อืม
เขาเรียกว่าหัวหน้านะเขาไม่เรียกพี่เคนนะเขาเรียกว่าหัวหน้าเขาสนิทสนมกันมากวันแต่งงาน
อืม อืม
วันเขามีก่อนแต่งงานเขามีเรียกอะไรนะคะอะไรไหนๆนะเฮนไนท์ใช่ไหมคะ
เห็นไหน
คุณเคนธีรเดชเป็นคนที่ทำให้ชมพู่ร้องไห้
อืม
เพราะว่ามีคนมาเซอร์ไพรส์พาพระเอกทุกคนที่ชื่อเคนมา ที่เล่นกับชมพู่
หรือว่าจะเป็นธีรเดช
หรือว่าธีรเดชธีรเดชใช่พามาทั้งหมดเลยก็ทุกคนมาพอเห็นหัวหน้ามาปุ๊บชมพู่ร้องไห้
อืม
เหตุผลที่ชมพู่ร้องไห้เพราะอะไรเพราะหัวหน้าไม่ค่อยไปไหน
จริง แม้กระทั่งใน IG สมัยก่อนนะคะ follow อยู่คนเดียวคือหน่อยบุษกร
แค่นั้นแล้วเขาไม่เล่นอะไรพวกนี้แล้วเขาก็ไม่ค่อยไปงานไปอะไรนะคะเขาเลยดีใจเพราะสนิทสนมกันจากเล่นละครด้วยกันคิดดูดิ4เรื่องติดกันใน4ปีอ่ะก็เลยมีความสนิทสนมกลมเกลียวกัน
คนเดียวจริงๆค่ะ อืม นะคะก็เอาละนี่ก็คือชมพู่อารยานะคะหนึ่งในนางเอกของคุณเคนธีรเดชนั่นเองค่ะเรามาถึงนางเอกของเคนธีรเดชอันดับที่2ค่ะ เจนี่นะคะเจนี่เทียนโพสุวรรณนั่นเองนะคะก็ 4เรื่องเช่นเดียวกันนะคะ
ใช่ค่ะ อืม
พระจันทร์แสนกล 2546 ค่ะ
ค่ะ
หนึ่งในซวงนี่มีพระจันทร์แสนกลนะคะแล้วยังมีหนึ่งใน
โอ้เก่ามากเลยอันนี้
นั่นสิหนึ่งในซวงนี่อันนี้หนึ่งในซวงตั้งแต่เจนนี่สมัยไหนวะ
โอ้โห เฮ้ย หนึ่งในซวงอันเก่า ใช่ไหมอันนี้เวอร์ชันเก่าเหรอเป็นเวอร์ชันเดียวกับเป็นละครเรื่องเดียวกับที่น้องยาย่าเล่นกับเจมส์จิอ๋อโอเค
อ๋อ
อ่า
ค่ะแล้วก็ยังมีรักนี่หัวใจเราจอง นะคะก็ปี50แล้วก็มากลรักลวงใจ2554
หืม แค่นี้เหรอ
แล้วก็จะมีที่มาซีรีส์เลือดมังกรไง
แต่ว่าเขาไม่ได้ไปเล่นคู่กันแต่ว่าเขาเล่นในเรื่องเดียวกันด้วย
มาเจอกัน อันนี้ไม่ใช่คู่กัน ในซีรีส์เดียวกัน
นี่อันนี้นะคะในซีรีส์เดียวกันนะคะ
ตอนนี้เรากำลังจะประกาศอันดับที่1นั่นเองนะคะถ้าฉะนั้นเราขอทวนอันดับกันก่อนนะคะว่าตั้งแต่อันดับที่5มีใครกันบ้างค่ะ อันดับที่5นะคะคุณแอฟทักษะออนสมัยไหนนั่นนะ
อันดับที่4ค่ะเชอรี่เข็มอับสรค่ะ
อันดับที่3ค่ะชมพู่อารยา
และอันดับที่2นะคะเจนนี่เทียนโพสุวรรณ
ค่ะฉะนั้นนะคะเรามาดูกันเลยค่ะว่านางเอกของเคนธีรเดชอันดับที่1ได้แก่
จะเป็นใครไปไม่ได้
นะคะคุณแอนทองประสมนั่นเองนะคะ
ถูกต้อง
คุณแอนนี่นะคะถือว่าเป็นคู่จิ้นคู่ขวัญของคุณเคนธีรเดชเลยนะคะที่ทำให้ทั้งคู่กลายเป็นซุปตาในชั่วข้ามคืน
ใช่ค่ะ
นะคะเพราะว่าหลายคนรู้สึกว่าเนี่ยคือแรงเงานะคะคือเรื่องแรกเลยที่คุณแอน หมายถึงว่าเวอร์ชั่นที่เรารู้จักนะที่เราเคยเห็นคุณแอนเล่นเวอร์ชั่นนี้นะคะแล้วก็
ใช่ ค่ะ
คุณเคนเองก็ไปกลายเป็นเคนภูมิภูมิในเวอร์ชัน2
ถูกต้องนะคะแล้วเรื่องนี้เนี่ยเป็นอะไรที่ สร้างชื่อเสียงนะคะให้กับทั้งคู่เป็นอย่างมากเลยทำให้หลายๆคนนะคะอยากจะดูเขาเล่นคู่กันอีกเพราะฉะนั้นปี
อืม
2549 นะคะอุ้มรักจึงเป็นละครเรื่องต่อมาที่ทำให้ทั้งคู่มันเล่นคู่กัน
อืม
นะคะเรื่องนี้นั่นเองนะคะ
แล้วก็ในเรื่องแต่ละเรื่องที่เล่นคู่กันแล้วเนี่ยนะคะก็ทำให้เรตติ้งเปรี้ยงปร้างนะคะแบบที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนนะคะไม่ว่าจะเป็นอุ้มรักสวรรค์เบี่ยงสู่เสน่หา365วันแห่งรัก
อืม อืม
365วันแห่งรักนี่เรื่องนี้ดิฉันเล่นด้วย
เออคือยังไงเรื่องนี้อยากรู้เหมือนกันว่าทำไมใช้ถึงเรื่อง365
เรื่องนี้เนี่ย
วันปีหนึ่ง
มัน ปีหนึ่งในหนึ่งปีเนี่ยคือจะเป็นเรื่องราวของคนคู่รักคู่หนึ่งที่ มีมุมมองที่หลากหลายอะว่าผู้หญิงเนี่ยจะเป็นแบบแนวขี้งอนขี้งอนขี้งอน
อืม อืมอืมอืม
คือมันเป็นชีวิตจริง
อ่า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 
อะ เน้นชีวิตจริงของความรักของคนรักคู่หนึ่งว่าอาจจะทำให้เกิดเรื่องเข้าใจผิดอะไรกันได้บ้าง
อ่า ค่ะ อืม อ๋อ
แล้วฉันก็เล่นเป็นพี่สาวแอนที่แบบว่าเรียบร้อยก่อนว่าผัวเนี่ยทำให้เราเก็บกดเป็นแม่บ้านอยู่บ้าน
อ่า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 
จู่ๆผัวก็เจ้าชู้ไปมีเมียน้อยคุณแอนก็เลยต้องเป็นฝ่ายตามล่าพี่ชายให้อะไรอย่างเงี้ยมัน
อ่า ให้ เออ เหรอเหรอเหรอ
หรือการเคลี้ยงของเคลี้ยงเคลี้ยงเคลี้ยงนู่นเจาะกระโหลกพี่ต้นปูดเลย
คือพลาดเหรอ
พลาด
เฮ้ยอิน
อิน อินนางเล่นอินไงนางเล่นแล้วนางหลุดไงนางก็ไปนางเล่นจริง
ค่ะ อืม อืมแต่หลายคนบอกเหมือนกันว่าเวลาเล่นกับคุณแอนทองประสมเนี่ยอ่านบทให้ละเอียด
อืม
ถ้าอ่านละเอียดเสร็จแล้วเนี่ยมีฉากโดนคุณแอนตบโดนคุณแอนทำอะไรก็แล้วแต่เตรียมตัวไว้ให้ดี
อืม
คุณแอนจะไม่ยั้งมือให้คุณเลย
อืม
คุณแอนจะเล่นจริง
อืม
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่บอกนะคะบางทีเวลาที่เราเขาเรียกว่าอะไรเห็นคุณแอนกับคุณเคนเล่นคู่กันเนี่ยหลายคนก็สงสัย
อืม
หลายคนก็สงสัยว่าเอ๊ะเวลาคุณแอนกับคุณเคนเขาเล่นคู่กันเนี่ยเขาจะมีแบบว่ากุ๊กกิ๊กนอกจอไหมอันนั้นคือก่อนที่จะแต่งงาน
ค่ะ
นะคะเพราะเขาเล่นจนคนเชื่อ
อือฮึ
ว่าเหมือนแบบเฮ้ยเขารักกันจริงๆอ่ะ
มันดูเคมีใช่อย่างเงี้ย
ดูเขารักกันจริงๆก็จะมีแบบกุ๊กกิ๊กนอกจอกันไหมอะไรแบบไหน
ขอบอกได้เลยว่ายากมาก
อืม
นะคะยากมากเลยเพราะว่าทั้งคู่เนี่ยตัวแกล้งกันเลยค่ะหลังจอนี่คือเหมือนลิงสองคนซนกันจริงๆนะคะก็น่ารักอะเล่นกันแย่กันวุ้ย
ค่ะ ค่ะ ก็เขาก็สนิทกันแหละ
กัดกัน สนิทเป็นเพื่อนกันจริงๆค่ะและทั้งคู่เนี่ยก็ให้เกียรติแฟนของตัวเองกันทั้งคู่นะคะดังนั้นไม่มีเรื่องกุ๊กกิ๊กนอกจอแน่นอนดิฉันขอยืนยัน
อืม อืม อืมเขาเป็นผู้ใหญ่พอ
ใช่
ไม่เหมือน
ไม่เหมือนบางคู่ที่แบบเล่นจริง จริงเลย
เออ
แล้วคนในกองก็นั่งกันตาปริบไหมตาปริบไป
ไม่รู้เรื่องคนเดียว
อะไรของแกนะแกนั่งอยู่ในนั้นเป็นฉัน
หนูไม่คิดไม่มีใครคิดเด็ดขาดว่าจะกล้าทำกัน
ตามเข้าไปดูแล้ว ไม่คิดเลยเหรอ
คิดได้ยังไงผู้จัดเป็นแฟนนะ
แต่เขาไม่ได้เขามากองประจำด้วยกันหรือป่ะ
ก็ไม่รู้ว่าไอ้เรื่องนี้เราก็ไม่ได้สนใจไงนึกออกปะเห็นอย่างนี้นะคุณผู้ชมถึงเวลาก็ไม่ได้แบบว่าไปเผือกร้อนกับคนอื่นเขานะ มีช่วงหลังเนี่ยที่หัดเผือกเพราะว่าสนิทกับพี่บุ๋ม
เหรอ เกี่ยวไว้
ก็เลยต้องหัดแบบว่าเผือกเรื่องคนอื่นเพราะว่ามาสนิทกันแล้วมันแบบซึมซับมันมา
ไม่เกี่ยวเลยไม่เกี่ยวเลยฉันให้แกแค่เป็น
เด้งเด้งเด้ง
ผู้สังเกตการณ์
เด้งเด้งไวมากหาข่าว
นี่บอกว่านี่นะคือคุยกันนะบอกว่าเฮ้ยเรื่องเนี้ยไม่รู้เรื่องเลยแป๊บเดียวแบบเอาข้อมูลไปจากไหน โอ้โหไม่ชอบเผือกเรื่องคนอื่นเลยมึง
ไม่คือเราทำบางทีคุณผู้ชมเข้าใจว่าเราตั้งกลุ่มกัน3คนเพื่องาน
เพื่องานนี้จริงๆค่ะ
เราไม่คุยเรื่องอื่นกันเลยนะ
เรื่องชาวบ้านอย่างเดียวเลยค่ะ
คุณแอนทองประสม
มีคุณผู้ชมทางบ้าน SMS มาเลยนะ
ค่ะ
ขอเข้ากลุ่มด้วยได้ไหม
ขอเข้ากลุ่มเราพวกเราจะคุยแต่ว่าเราไม่อะไรถ้าเกิดไลน์พวกเราหลุดไปเนี่ย
ตาย
พวกเราเอง ไม่มีใครปลอม
จริง
พวกเราเองเตรียมตัวขอโทษกันเลยนะคะอ่ะละค่ะคุณผู้ชมนะคะอันนี้ก็ต้องเข้าใจนิดนึงว่ามันเป็นเรื่องของงานคุณแอนทองประสมครองอันดับหนึ่งนะคะนางเอกของเคนธีรเดชค่ะแอนบอกอีกแล้ว
ค่ะตั้งโต๊ะแถลงข่าว ไม่เกี่ยวอะไรกับแอนอีกแล้วเรื่องชาวบ้าน
พูดอย่างนี้นิดเดียวเองนะคะ
นะคะ